ค่ะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ เรากำลังพูดคุยกับทางคุณทาวินอินจำนงค่ะผู้อำนวยการสำนักสอบสวน2ของสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะมาสักครู่เราพูดถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหา เรื่องของกฎหมายที่ออกมาระหว่างนิคมสร้างตนเองทับซ้อนกับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของป่าสงวนแห่งชาติแต่จริงๆแล้ว
ครับ
เขาเรียกว่าที่ดินนะที่ออกมาให้กับเกษตรกรเนี่ยมีค่อนข้างเยอะตะกี้ที่เราพูดกันเป็นนิคมสร้างตนเอง จริงๆยังมีอีกอันหนึ่งคือเรื่องของการจัดที่ดินนิคมสหกรณ์
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงคะอย่างที่ฉันเองเนี่ยไม่ได้เป็นเกษตรกรไม่รู้แน่ๆว่าที่ดินนิคมสร้างตนเองกับนิคมกับสหกรณ์เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
ครับนิคมสร้างตนเองก็คือเป็นนิคมที่จัดที่ดินให้กับประชาชนนะครับเอาที่ดินของรัฐมาจัดให้กับประชาชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในรูปแบบของนิคมสร้างตนเองนะฮะกลุ่มบุคคลที่มาก็อาจจะแตกต่างกัน
อืม ค่ะ
ในลักษณะที่อาจจะไม่ใช่เป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรมาแต่เดิม
อืมอืมค่ะ
นะฮะแต่ว่ามีความประสงค์ ที่จะมาประกอบอาชีพเกษตรอย่างเช่นในกรณีกรรมกรสามล้อกทม
ค่ะ อืม
ที่จัดไปลงที่นิคมสร้างตนเองของ
ค่ะ คือเขาให้พื้นที่ในการไปทำใช่ไหมคะอย่างดิฉันเองแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะได้พื้นที่ในที่ดินนิคมสร้างตนเองบ้างไหม
ประจวบคีรีขันธ์ ใช่ครับ ครับก็อาจจะเป็นไปได้ฮะแต่ว่าถ้ามาดู
ค่ะ มันต้องมีคุณสมบัติแบบไหนคะ
มีคุณสมบัติเรื่องของการที่ว่าเป็นเกษตรกรไหมหรือไม่เป็นแล้วก็มีความประสงค์ที่จะเป็นในความที่ประสงค์ที่จะเป็นนี้มีข้อมูล1
อืม ค่ะ อืม
2 3เป็นยังไงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เป็นผู้ที่มีรายได้ เกินกว่าเท่านั้นเท่านี้ไหมถ้าเกินนี้ก็ถูกตัด
อืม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 แต่คือต้องมีใจในการลงไปทำเกษตรกรในพื้นที่จริงๆคือลงไปปลูกพืชปลูกไร่ปลูกผลไม่ใช่หมายความว่าคุณได้พื้นที่แล้วคุณให้คนอื่นเช่า
ใช่ครับ ก็จะ ใช่
แบบนั้นไม่ได้แน่
ก็จะต้องมีการสอบสวน
ๆอืม
นะฮะเพื่อให้เห็นว่า1มีคุณสมบัติ2สามารถทำได้
ค่ะ อืม
นะฮะแต่พอได้สิทธิ์แล้วไปทำไม่ได้นี้ก็ถูก
นะคะ ถูกยึดสิทธิ์
เรียกคืนนะฮะ
นะคะแล้วอย่างของที่ดินนิคมสหกรณ์ล่ะคะดิฉันมีสิทธิ์จะได้ไหมเขาได้กันยังไงนะคะ
ครับผม ครับ นิคมสหกรณ์เนี่ยโดยหลักแล้วก็คือเรื่องการเกษตร
อืม ค่ะ
ผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกของนิคมเนี่ยฮะหลักใหญ่เลยก็คือต้องมาจากการเกษตรนะครับซึ่งตรงนี้เองก็
อืม คือเขาต้องมีสำรวจแหละมีสัมมโนประชากรว่าคนนี้ที่เข้าไปจัดสรรให้จะต้องเป็นเกษตรกรจริงๆที่จะลงไปทำไร่ทำนาทำสวนแน่นอนประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงคะเรื่องของการจัดสรรเนี่ย
คือ ปัญหานี้นะฮะในการจัดตั้งนิคมสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
เมื่อหลายสิบปีมาแล้วเนี่ยนะครับจากที่มีพรบการจัดที่ดินเพื่อการครองชีพ
อืม ค่ะ
และก่อนหน้านั้นด้วยเนี่ยนะครับก็มีการจัดตั้งนิคมมารองรับ
อืม
ตามพระราชบัญญัติตัวที่ว่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมอืม
แล้วก็ เมื่อจัดตั้งนิคมเนี่ยนิคมของนิคมสหกรณ์ก็จะมีในสองลักษณะ
อืมอืม
นิคมลักษณะหนึ่งก็เป็นนิคมที่จัดสรรที่ดินให้กับประชาชนที่เป็นเกษตรกร
ค่ะ อืม
แต่นิคมสหกรณ์อีกประเภทหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เป็นนิคมที่จัดที่ดินให้เช่า
อืม
นะฮะ
คือมันไม่ใช่แบบว่าเราจะมีเอกสิทธิ์ในที่ดินนั้นๆใช่ไหมคะถ้าเป็นการจัดสรรที่ดินในนิคมสหกรณ์มีทั้งที่เป็นเอกสารสิทธิ์คือเราเป็นเจ้าของแล้วก็จะตกทอดตามมรดกคือตามคนที่เป็นลูกเป็นหลานเราใช่ไหมคะอันนี้คือเอกสิทธิ์ที่ได้แต่ว่าอีกอันหนึ่งเรื่องของนิคมสหกรณ์เนี่ยจะเป็นเรื่องของการให้เช่าอันนี้จะไม่ตกกับใคร
ครับ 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 คือตกเฉพาะสิทธิ์การเช่า
เราจะต้องเช่าอยู่ อืมนะคะ
นะฮะความเป็นเจ้าของหรือได้เอกสารสิทธิ์
อืมอืม
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีเลย
ครับ
ทำไป10 ปีให้เช่าก็อยู่อย่างนั้นเหรอคะ
ดังนั้น ก็ ครับ ก็เลยเกิดปัญหาตรงนี้ขึ้น
อืมอืม
นะครับมันเกิดการเปรียบเทียบระหว่างผู้ที่เป็นสมาชิกของนิคมจัดสรรที่ดิน
ค่ะ อืม ค่ะ อืมอืม
แล้ว ที่จัดตั้งขึ้นมาแล้วผู้ที่เป็นสมาชิกเนี่ยก็ได้เอกสารสิทธิ์ในที่ดินไป
ค่ะ
แต่กลุ่มคนที่
อืม
อยู่ในนิคมสหกรณ์
ค่ะ
นะฮะในที่จัดเช่าเนี่ย
อืมอืม
เขาก็ได้แต่การเช่า
ค่ะ
นะฮะซึ่งตรงนี้เองก็เกิดการเปรียบเทียบแล้วก็เลยใน13นิคมเนี่ยเท่าที่ปรากฏเนี่ยนะฮะ 13 นิคมที่เอาที่ดินป่ามาเพื่อจัดให้เช่าเนี่ย
อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
เขาก็เลยมีการร้องเรียนนะฮะไปยังหน่วยราชการไปยัง
อืม คือไม่ได้รับความเป็นธรรมเอ๊ะทำไมบางส่วนมีการจัดสรรให้เอกสิทธิ์ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ขณะที่บางส่วนเนี่ยเอ๊ะเราก็เป็นเกษตรกรเหมือนกันทำไมเราถึงได้เช่าอยู่อย่างนั้นก็เลยมีการร้องมาที่ผู้ตรวจการ
ใช่ใช่ ใช่ ครับผม
นะคะแล้วแก้ไขปัญหายังไงคะ
ก็คือในส่วนนี้นะครับก็ได้มีการร้องเรียนในบางนิคมแต่ในภาพใหญ่เนี่ยก็คือ13นิคม
อืม อืมอืม ค่ะ
นะฮะที่เป็นนิคมเช่า
อืมอืม
ก็ได้มีการ ประสานงานกับหน่วยที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
รวมไปถึงสุดท้ายเนี่ยฮะเมื่อสมัยรัฐบาลที่แล้วเนี่ยก็มีการนำเข้าที่ประชุม
อืม ค่ะ
คณะมนตรี
อืม
นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรต่างๆฮะในการที่จะมาดำเนินการเพื่อให้นิคมเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
เป็นนิคมจัดสรรที่ดิน นะฮะแต่เรียนนิดหนึ่งว่า
อืม ค่ะ
ในช่วงเวลาของเมื่อปี 47 เนี่ย
อืมอืม
ไปมีมติคณะมนตรี
ค่ะ
กำหนดขึ้นมาไว้ว่าต่อไปนี้นะฮะการจัด
อืม
นิคมสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
จะไม่มีการจัดสรรให้แล้วที่ดิน
อ๋อจะไม่มีการเป็นออกเอกสารสิทธิ์เป็นลักษณะให้เช่าทั้งหมดอืมเพราะว่าที่ดินจะได้ยังเป็นของหน่วยงานภาครัฐอยู่
นะฮะ ครับก็จะเป็นเช่าอย่างเดียวนะครับ ครับ ครับดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เรื่องตรงนี้ตั้งแต่
อืม
47 มาก็ชะงักไปพักหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
พอมาปี
ค่ะ
2553 54 เนี่ยนะครับก็มีความชัดเจนขึ้น
อืมอืม อืม
ในการที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยการ
ค่ะ
ให้แก้ไขปรับปรุงกฎหมายนะฮะในส่วนที่เป็นนิคมสหกรณ์การเช่าเนี่ยมาเป็นนิคมจัดสรรที่ดินนะฮะซึ่งก็
อืม ค่ะ อืมอืม
ในรัฐบาลที่แล้วช่วงปลายๆเนี่ยนะครับก็ได้มีการประชุมหลายครั้ง
ค่ะ อืม
แล้วก็ได้กำหนดให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับไปยกร่างกฎหมาย
ค่ะ อืม
พระราชกฤษฎีกาเนี่ยนะครับกำหนดให้นิคมที่เป็นการเช่าเนี่ยมาเป็นนิคมจัดสรรที่ดินนะครับซึ่งก็ท้ายสุดเนี่ยนะครับก็ได้มี
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
3-4 นิคมด้วยกัน
อืมอืมอืม
นะฮะได้ยกร่างนำเสนอเข้ามาแล้ว
อืม
นะฮะก็ถ้าหาก
ค่ะ
แนวนโยบายของรัฐบาล
อืม
<coughs> มีความต่อเนื่องและชัดเจนเนี่ยนะครับก็จะเดินต่อตรงนี้ไปได้
ค่ะ คือสามารถที่จะจัดสรรเป็นเรื่องของที่ดินแล้วก็ให้เอกสิทธิ์ด้วยแต่ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายอยู่
ครับ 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 ยกร่าง
ยังไม่มีการเพิ่งแค่ยกร่างยังไม่มีประกาศยังเป็นทางการยังไม่ได้รับการอนุมัตินะคะแต่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดี
ครับ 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 เป็นแนวทางที่คิดว่า ก็มีความเหมาะสมนะครับเพราะว่าในพื้นที่ที่ว่าเนี่ยการที่จัดที่ดินให้เช่าไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
สภาพพื้นที่จริงๆเนี่ยชัดเจนนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่เขาทำกิน
อืม ค่ะ
เป็น พืชไร่พืชสวนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม คือเกษตรกรทำกินจริงๆไม่ได้แบบว่าอยู่ๆพอได้จัดสรรมามีการไปเช่าและมีการให้คนอื่นเช่าต่อไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะที่ผู้ตรวจการลงไป
ครับ ครับ คือสภาพข้อเท็จจริงที่ตรวจสอบเนี่ยมันก็ไม่เป็นที่ป่านะครับเพราะนิคมทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะกำหนดไว้ว่าเมื่อจะตั้งนิคม
อืม อืม ค่ะ อืม
สมมุติว่าพื้นที่ 100,000 ไร่
ค่ะ
นะฮะ 20% ของ 100,000 ไร่เนี่ยก็จะกำหนดกันไว้เป็นป่า
อืม ค่ะ
ในนิคมนะครับแต่ว่าในพื้นที่ที่ราษฎรได้รับการจัดสรรเนี่ย
อืม ค่ะ
ปัจจุบันก็ไม่มีสภาพเป็นป่าเพียงแต่ว่าในบางรายที่เขารักธรรมชาติหรือจะรักษาป่าอะไรไว้เนี่ยนะครับเขาก็จะคงต้นไม้ไว้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนั้นเป็นข้อเท็จจริง
อืมอืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คือดูสภาพทั่วไปของที่ดินประเภทที่จะเปลี่ยนจากสภาพการเช่ามาเป็นจัดสรรเนี่ย
อืมอืม
ให้กับประชาชนเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
สภาพข้อเท็จจริงของพื้นที่เนี่ย
อืมอืม
มันมีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็รัฐบาลชุดที่แล้วก็ชัดเจนนะครับเพื่อที่จะดำเนินการยกร่างกฎหมายแก้ไขตรงนี้เพื่อให้เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
นิคมจัดสรรที่ดิน
ค่ะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้แค่ยกร่างเฉยๆมีความเป็นได้ไหมนะที่คนที่เขาเช่าที่ดินของ
นะครับ ครับ
นิคมสหกรณ์อยู่จะสามารถมีเอกสิทธิ์ในที่ดินของนิคมเหล่านี้
มีความเป็นไปได้จากเหตุผลที่ผมนำเรียนนะครับ
นะคะ อืม
แต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่อยากจะให้ในการ ในแนวนโยบายของรัฐบาลเนี่ย
อืมค่ะ
มันกลับไปกลับมา
อืมอืม
เพราะจะทำให้หนึ่งประชาชนที่มีความ มุ่งหวัง
ค่ะ
มีความคาดหวังว่าจะได้ตรงนี้นะครับเขาก็อาจจะเสียโอกาสแล้วก็
อืมอืม ค่ะ
เสียเวลาตรงนี้ต่อไปอีกไม่น้อยนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าในการแก้ไขปัญหาในภาพรวมจริงๆเนี่ยผมคิดว่า
อืมอืม ค่ะ
เรื่องทำนองนี้ต้องเดินต่อ
อืม
นะครับ ถ้าเดินต่อในแนวนโยบายชัดเจนเนี่ยนะครับมีเหตุผลเพียงพอเนี่ยกระบวนการในการตราพระราชกฤษฎีกานี้ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าสภานะฮะ
ค่ะ อืม
นะครม.
อนุมัติได้เลย
ครับ
อืมนะคะ
ครม. เจ้ากระทรวงดำเนินการ
อืมค่ะ
กฤษฎีกาให้ความเห็น
คือให้จริงๆแล้วให้เป็นมติครม.ก็สามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ใช่ไหมคะ
ก็เดินต่อไปเพื่อออกกฎหมาย
อืมนะคะ
นะครับกฎหมายตัวนี้ไม่ต้องเข้าสภาเป็นกฎหมายฝ่ายบริหาร
อืม ค่ะ
นะครับ
แล้วตอนนี้คือเกษตรกรที่เขาต้องการมีที่ดินทำกินได้เอกสิทธิ์เนี่ยเยอะไหมคะที่ร้องเข้ามาในผู้ตรวจ
คือ
หรือว่า
เฉพาะ13นิคมนี้ไม่ใช่น้อยฮะเป็นแสน
อืมอืมค่ะ อืม
นะฮะ
คือจริงๆแล้วคนที่เขาอยากมีที่มีทางของตัวเองโดยที่ไม่ต้องเช่าอยู่เนี่ยเยอะ
ครับครับ
แล้วเขาก็หวังว่ากฎหมายฉบับนี้หลังจากที่กำลังพยายามยกร่างกันอยู่น่าจะออกประกาศเป็นกฎหมายได้
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
จริงๆมันก็เป็นความรู้สึกนะครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะรัฐจัด ให้สำหรับเขาเขาก็เช่าตลอด
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าอีกคนหนึ่งมาทีหลังในบางกรณีเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ๊ะเขาได้สิทธิ์ได้เอกสารสิทธิ์ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดความรู้สึกที่ว่า
อืม ค่ะ
เอ๊ะมันไม่ดีนะอะไรเงี้ย
เหมือนไม่เป็นไม่ใช้บรรทัดฐานเดียวกันหรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจหรือเปล่าตัวเองอุตส่าห์เช่ามาตั้งนานแต่ไม่ได้ที่ทำกินสักที
ครับ ถ้าจะคิดอย่างนั้นก็ได้ครับเพราะว่าการได้ทำกินได้สิทธิ์เนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่เอกสารสิทธิ์ที่ให้เกิดความมั่นคงเนี่ย
อืม ค่ะ อืมอืม
เมื่อเปรียบเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะตัวเองด้อยกว่านะฮะ
ค่ะ อืม
คือก็เข้าใจรัฐบาลในบางครั้งเนี่ยการที่จะไปเอาที่ป่าอะไรมาจัดแล้วก็ให้สิทธิ์ได้กรรมสิทธิ์ได้เอกสารสิทธิ์ไปเนี่ยก็ต้องคำนึงให้ดีนะครับว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พื้นที่ในเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีจำกัด
ค่ะ
แต่ณวันนี้เนี่ยมันถูกขยายตรงพื้นที่ตรงที่เขาได้รับสิทธิ์แต่เดิมเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาแทนที่เขาจะได้เอกสารสิทธิ์เป็นสิทธิ์ที่มีความมั่นคงเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ก็เป็นนัยยะที่เขาคิดได้เหมือนกัน
อืม
รัฐบาลก็คิดได้นะครับกลุ่มเกษตรกรผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คิดได้
ค่ะ อืม
แต่ความดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่ารัฐบาลชุดที่แล้วค่อนข้างชัดเจนในเรื่องนี้
อืม
นะครับเพื่อจะเดินไปสู่ในการแก้ไขกฎหมายแล้ววันนี้ก็มีการยกร่างไป
ค่ะ
3-4 นิคมแล้ว
อื
นะครับถ้าจะให้เดินต่อมันก็ไม่ใช่เป็น
ม ค่ะ
เรื่องที่ยากอะไร
ใช่ดิฉันเคยเห็นเหมือนกันเข้าสภาก็หลายนิคมอยู่นะคะ
นะครับ ครับ
ก็หวังว่า รัฐบาลชุดนี้น่าจะมีการยกร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่านทั้ง13นิคมอุตสาหกรรมเลย
ครับก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าจริงๆปัญหาเรื่องร้องเรียนกับหน่วยงานที่
ค่ะ อืม
องค์กรอิสระที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาตินะฮะแล้วก็หน่วยอื่นๆที่รับเรื่องร้องเรียนเนี่ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็เป็นเรื่องร้องเรียนในลักษณะนี้แหละครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเราไปแก้ไขปัญหาในเชิงนโยบายซะ
ค่ะ
เห็นปัญหาในภาพรวมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยว่าถ้าเราแก้ตรงนั้น
อืม ค่ะ
นะฮะปัญหาเล็กน้อยในส่วนของเป็นรายบุคคลเนี่ยมันก็จะถูกตัดไป
อืม
งบประมาณที่ใช้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเป็นรายบุคคลมันก็จะได้ลดลง
ค่ะ อืม
แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปพัฒนา
อืม
มันน่าจะดีกว่า
ค่ะ
นะฮะตรงนั้นครับ
ก็ เชื่อว่านะคะสุดท้ายแล้วยกร่างฉบับนี้น่าจะผ่านด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไปเป็นตัวกลางนะคะในการที่จะช่วยประสานด้วยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าเป็นปัญหาของเกษตรกรที่ต้องการที่ทำมาหากินโดยตรงเลยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณทวินอินจำนงผู้อำนวยการสำนักสอบสวน2สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินเป็นอย่างมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับครับ
นะคะส่วนถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีประเด็นที่ต้องการร้องเรียนว่าร้องทุกข์กับทางผู้ตรวจการแผ่นดินโดยเฉพาะเรื่องที่มีปัญหามีผลกระทบกับหน่วยงานของราชการสามารถร้องเรียนไปได้นะคะที่ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือว่าโทรเข้าไปที่สายด่วนนะคะ1676ค่ะที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้นะคะหรือว่าสามารถร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ได้เหมือนกันใช่ไหมคะขึ้นหน้าจอขณะนี้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
www.ombudsman นะคะ ombudsman.go.th ได้เหมือนกัน
ครับ
หรือว่าส่งเอกสารหลักฐานอย่างที่คุณบุญธรรมเมื่อกี้ที่โทรเข้ามาพูดคุยกับเราก็ส่งเอกสารหลักฐานซีล็อกนะคะแล้วก็แนบเอกสารไปอย่างที่ผู้ตรวจการแผ่นดินที่ขึ้นในขณะนี้ได้เหมือนกันด้วยนะคะหลายๆช่องทางเลยนะคะเพื่อที่จะร้องทุกข์ไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินแต่วันนี้หมดเวลาสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวแล้วนะคะเราสองคนลาไปเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ครับครับ